อันนี้คือ อันนี้ ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ ดีเว้ยตรงนี้เลข 3ยังไงตรงนี้
ตั้งข้างๆแบบนี้
มันเป็นเค้กมะพร้าว ก็ว่าอยู่ทำไมมัน แล้วก็
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องจุด
จุดดิ
ป้าร้องเลยร้องเพลงลูกร้องเพลงดิ
ไม่ต้องจุดแล้ว
เพลงลูก
เหี้ยเร็ว อะไรนะ โอ้โหตาย
ประกอบใช้มีดป่ะ
ใช้ลูก
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบเนี่ย อีกรอบเหรอวะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
To you.
To you.
เป่าลูกเป่าทำให้เกิด โอ้เป่าเป่า
แรงเป่าแรง
ขาดอีกคนนึง
ไม่เคยเป่า ให้พี่เซลช่วยป่ะ
เป่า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 ลูกเป่าเร็ว
ช่วยกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าไปเป่าของพี่น้อง
อ้าวดับแล้ว Happy birthday
Day to you.
อย่าไปเป่าของน้องรอน้องก่อนรอน้องก่อนรอน้องก่อน
มาป้าเอาให้
เออนั่งรอน้องก่อนเดี๋ยว
เห็นไหม
ป้าเอาให้
เดี๋ยวป้าเอาให้อยู่เฉยๆก่อน
ตอนนี้ขอป้าเอากระดาษก่อน
ชีไว้ม้วนชีไว้
อยู่เฉยๆก่อน เออนั่งอยู่เฉยๆมาเนี่ย
อร่อยตรงนี้แหละ
กระดาษเขาติดกระดาษเขากินน่ะไปทำ
อร่อยตรงนั้นแหละลูก ได้กูเนี่ย
ครับเดี๋ยวป้าให้ลูก
หมี
ป้าเอาให้
ป้าช้าใช่ไหมป้าช้า
ก็เอาหมีเหมือนกันหมีแบแบสามหมีที่อ้วน
นี่นะ เนี่ย
เอ้ย
ถูกยาลูกอมก่อน
ผมจองหมี
นี่ไงของโอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยขึ้นยากแล้วแหละมันนิ่มจัดเลย
กี่ วิธีชิมเค้กก่อนที่เจ้าของเค้กจะได้กิน
ความได้
เออ
อุ้ยอร่อย
อันนี้ไงเซล
ดูเล็ก
เอาแม่ป้าให้สองลูกเลยป้า
อะไร
ไม่นี่ไงลูกแล้วอ่ะป้าให้อีกลูกอ่ะ
แล้วคือมึงไม่อร่อย
เอาลูกอม
รสชาติมันแบบกะทิเลยอ่ะ
นี่ป้าให้ดีเซล ดีเซลถือดิลูก
เอาให้เจ้าภาพก่อนเจ้าภาพครับ
เจ้าภาพกี่เอ๋ยกี่ได้แล้วล่ะ
ให้ใครก็ละใครอ่ะ อะไรแม่
ช้อนกาแฟช้อนกิน
อุ้ยอยากได้มีสีน้ำตาล
แกไม่
เนื้อสีอะไร
น้ำตาล
โอสี เหลืองก็ได้
จุยจุย
จุยจุย
สิงหาเอาอะไรอะลูก
บ้านไหน
กูว่าเละ
เละโจ๊ก
ทำไมเค้กมันนิ่มอย่างวะ ไม่เหมือนเค้กเราอะ
ไม่ร้อง
มันเหมือนเค้ก
ถ้าร้องมันไม่เยี่ยม เค้กทำมาจากน้ำตาลผสมเปปเปอโรนี
ให้พี่ปั้นด้วยพี่ปั้น
ยาซีเมนต์
ข้างหลังข้างหลัง
ของมึงอ่ะ
สิงหาอย่าเพิ่งจับสิลูก
จากนั้นซีเมนต์ก็จะหวนคืนสู่ขนมช็อกโกแลต
ก๊อฟข้างหลัง
ไม่ถนัดตัดเลยกู
ข้างหลังให้พี่ปั้น
อะไรผสมกันนะ
ปูนซีเมนต์แล้วก็ขนมช็อกโกแลตผสมกันกลายเป็น
เซลล์ลอยนี่หมดเลยอ่ะ
อะไรนะจี
เซลล์อ่ะ
จากขนมช็อกโกแลตขนมช็อกโกแลตกับปูนยาแนวแล้วก็กลายเป็นหมูเดี๋ยวหมา
เซลล์ระวังเท้า
ขี้ม้าดีบาลากระสู้กระสู้กระสู้เปิดเพลงกินเนี่ย
มาทางนี้
กินขี้ม้าแล้วก็ไปยังไงนะกระบีบไม่ว่า
มานี่
หมีหาย
เอ้าหมีหาย
อ้าวหมีหายไหน
เอ้าหมีเต้นหาย
อ้าวเฮ้ยขอหมีได้ไหม
มานี่มานี่เร็ว
มีรสชาติหวานเดี๋ยวบอกไว้ให้น้ำตาลหวานหวานใช่ไหม
มานี่เร็ว
เขาเป็นเลือดเลยแหละ
เจ๊ไปยังหน้าบ้าน อุ้ยกูยังไม่ได้เลย
ไม่เอาแล้วพอพอก่อน
แหวกแหวกทาง
หาเลยนะ
แหวก เดี๋ยว
อื่น
มองไม่ได้ไงมองเขาเลย
เค้กแม่งเล็กเกินไปวะ
ไปไม่ได้
ใครยังไม่ได้ลูกปลาก็แม่งเอ้ยเค้กมันไม่ค่อยดี
บอกแล้วเค้กชาวบ้านเขาไปทั่ว งานมึง
มันตัดยากลูก
เดี๋ยวไปเล่นกันไหม
การ์ดอะ
ไม่กูไม่เล่นการละ
ป้าก็หั่นไม่ถูก
เล่นอะไรอะ
แม่งเอ้ย
ไม่รู้อะ
ให้แขกก่อน
เป็นอะไรบ้าง
เอาตกใจเลยอายุเลย
โตไม่เอา
อ่ะ
เดี๋ยวเวลาได้แกเลย
ป้าไม่ค่อยถึง
จะออกมา
ใครยังไม่ได้อีกบอกเหลืออีกสองนะ ต้องบอกป้านะป้า
ไม่ได้ไป
แล้วเว้ย อ่ะ เด้งหนึ่ง เหลือผีหา
พี่หอม พี่หอมแต่หนูหยิบให้
ได้ยังลูก
ให้ป้าเปล่า
รีบจังหวะ
เยอะ พี่หนู เลอะว่ะ มันเลอะไปนะลูก เออเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแบ่งให้ อีกใครกินอีก เค้กขายดีเว้ยคนนี้ รู้ซื้อปอนใหญ่ไหม นี่ไม่ได้กินเลยขนาดนี้ใครไม่ได้ เอาอีกไหมลูก เอาหนูเอาโอ้ป้าให้หมีเลยป้าให้หมีหนู
ลูกยานะ
นี่
พอแล้ว
หมี
แต้มแต้ม
ใครยังไม่ได้ มีไหมมีใครไม่ได้ไหมเนี่ยเด็ก
ไม่ได้หรอก
มีอีกไหมอ่ะ
แต้ม พี่แต้ม ขึ้นมาขึ้นมา
เออ
มา
แดงทำไมไม่นะ
เอางี้จะเอา จะเก็บลูกมันก็กินหมดว่าลูกว่า
ใครวะแต้มไหนอ่ะได้ครบยัง เอาแล้วครบกันแล้วเหรอ
เอาลูกอม
เอาลูกอมเอาลูกอมหมดแล้วอ่ะ มาให้ใครเหลือ3 ชิ้น เอาอีกไหม ลูกอมหมดแล้วลูกโอ้โห
เอาข้าวหอมก่อนให้ป้าหอมก่อนเร็ว เอาด้วย จุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บก่อน หลักป้าไหม
ให้ป้ารัดก่อน ให้ป้ารัดเลย
เดี๋ยวเกลือนะลูกนะ3 ขวบแล้ว หลังไว้ลูก นั่งนั่งพี่น้อย
ป้ารัด
โอ้ยขอบคุณครับ
โตแล้ว
พี่น้อย พี่น้อย
บ้าไปแล้ว สิงหา
ก็กินด้วยงั้นหลาน
สิงหา สิงหา
ไม่กลัวอ้วนนานที อ่ะพี่ เหลืออีกสองทำไงวะเนี่ย
ให้แม่ดิ
ให้แม่
แม่นี่
แม่นี้เหรอ เอา แกอยู่บนบ้านเหรอ ไหนเชนยังอยู่ดิ
ป้านะถ่ายรูปแม่ตา ถ่ายรูปยิ้มหวานเลยยิ้มหวาน ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานนี่นี่ ยิ้มหวานเลยยิ้มหวาน อ่ะพี่ด้านลูกอ่ะพี่ด้านอ่ะ เอาอีเปล่าเนี่ยเอาอีเปล่า
อ่า
นั่งเลยนั่งกับพี่เลย
มาแล้ว มาแล้ว